กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เกิดอะไรขึ้น เหตุใดทัวร์ถึงลงป้าแจ๋วยับ แหมบาดนี้พี่น้อง หลังจากที่ทางป้าแจ๋วได้โพสต์ สิ่งนี้ก็ทำเอาทางชาวเน็ตเข้ามาพูดแล้วก็วิจารณ์ถึงเรื่องนี้ทันทีพี่น้อง อ่า ในส่วนของที่ทางป้าแจ๋วได้โพสต์นั่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็โพสต์ไว้แบบนี้บอกว่า น้องข่อยโอนเงินไว้ให้ใช้ในบ้าน ซื้อนมให้สองเต้า แต่ละเทื่อเป็นย้านเด้อ โอนให้ตลอดแต่บ่ได้โพสต์จักเทื่อว่าซั่นว่าพี่น้อง แล้วก็มีการลงสลิปเนาะพี่น้องเนาะ จำนวนเงิน หนึ่งแสนบาทนั่นเองพี่น้อง แล้วกะทางแพรวพราวได้โอนเงิน แล้วก็ส่งสลิปให้ป้าแจ๋ว แล้วทางป้าแจ๋วก็ถามกลับว่าโอนมาหยังหลายแท้ นั่นเองก็เลยเกิดเป็นประเด็นดราม่าเดือดกันเนาะพี่น้องเนาะ ทัวร์ลงป้าแจ๋วทันที ทัวร์ลงเรื่องหยังพี่น้อง อ่า ในส่วนของที่คอมเมนต์หลายคอมเมนต์ทีเดียวพี่น้องที่เขามาว่าป้าแจ๋วว่าเป็นหยังตอนแรกคือบอกว่าเจ้าของบ่เคยเอาเงินกับน้อง แล้วทีนี้ไหนมาโพสต์อวดเงินล่ะ อันนี้คือตอแหลโกหก เอฟ ซี มาตลอดแม่นบ่ บางท่านถึงขนาดว่าจะไม่ติดตามป้าแจ๋วต่อไปว่าซั่นว่าพี่น้อง คอมเมนต์ท่านนี้เพิ่นว่า จริงๆแล้วไม่น่ามาบอกหรือมาโพสต์ให้คนเขารู้หรอก เพราะป้าแจ๋วเคยพูดตลอดว่าไม่เคยรับเงินจากน้องสาว เลี้ยงหลานด้วยใจ ค่านมค่าแพมเพิร์สก็ซื้อเอง แต่ทำไมมาโพสต์แบบนี้ ติดตามมานานแต่เพิ่งรู้ว่าป้าแจ๋วเป็นคนขี้โกหก แหมบาดนี้พี่น้อง อ่า ท่านนี้ก็บอกว่า ปานนั่นคือว่าเจ้าของซื้อเองทุกอย่าง ตกลงยังไงกันเนี่ยป้า บัดตอนนี้น้องโอนเงินซื้อนม งงหมดแล้ว เอฟ ซี ถึงกับงงพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่า ถ้าบ่โอนมาสิแปลก อันนี้ลูกเจ้าของ เขาเลี้ยงลูกให้ตัวเองก็ต้องโอนเป็นธรรมดา บ่ต้องมาโพสต์อวดว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า โพสต์เพื่อจะให้คนชื่นชมว่าน้องสาวดี ตอนน้องสาวอยู่กับผู้ใหญ่บ้าน ไม่เห็นโพสต์น่าเบื่อนะ บาดที่นี่พี่น้องทางคอมเมนต์ อ่า ที่เพิ่นเข้ามาเว้าถึงเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าเขาให้เงินค่าจ้าง ค่าอยู่ ค่ากิน บ้านนอกเฮาเอิ้นว่าคนใช้ได้แบบนี้ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ บอกว่าไสว่าบ่เคยเอาเงินกับน้องจักเทื่อ เป็นหยังคือบาดนี้มาโพสต์ว่าน้องให้เงินซุเดือน แบบนี้เขาเรียกว่าคนสตอหรือไม่ ป๊าดพี่น้อง ทางคอมเมนต์ เอฟ ซี บ่พอใจพี่น้องว่าในส่วนของที่ทางป้าแจ๋วมาโพสต์แบบนี้ มันคือสวนทางกับคำเว้าเจ้าก่อนหน้านี้ เป็นหยังเจ้าคือตั๋ว เอฟ ซี ว่าเจ้าบ่เคยเอาเงินนำน้องสาว บอกว่าทุกอย่างที่เจ้าซื้อเป็นเงินเจ้าเบิด เหตุใดมาโพสต์บอกว่าน้องโอนเงินให้ตัวเองแต่ละครั้งเยอะขนาดไหน แล้วยังมาถามกับน้องอีกว่า โอนมาหยังหลายแท้ แสดงว่าก่อนหน้านี้น้องก็บ่ได้โอนให้หลายขนาดนี้ คงโอนให้ทีละนิดละมั้ง ทำเป็นอยากอวด แต่หารู้ไม่ ตัวเองถามกลับแบบนี้ คนอื่นเขาก็รู้แล้วล่ะว่า ก่อนหน้านี้ไม่เคยโอนให้หลักแสนแน่นอน ป๊าดพี่น้อง แต่ละคนแต่ละคอมเมนต์เนาะพี่น้องเนาะ ไม่พอใจทัวร์ลงป้าแจ๋วยับทันที ในส่วนของที่ว่าก่อนหน้าบอกไม่เคยรับเงินจากน้อง เป็นเงินตัวเองทั้งหมดที่ดูแลหลาน แต่ทำไมกลับสวนทางกับคำพูด เหตุใดถึงไม่พูดความจริง นี่ละคนมันมักตั๋ว มันก็เลยลืมคำเว้าเจ้าของว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของทางฝั่ง เอฟ ซี ป้าแจ๋ว เอฟ ซี แพรวพราวก็เข้ามาชื่นชมแล้วพี่น้องเนาะ อ่า ความรักของทางทั้งสองพี่น้องล่ะเพิ่นก็บอกว่าป้าแจ๋วกับแพรวเป็นคนดี จิตใจดีเหมือนแม่เทพ น่ารักทั้งสองคนเลยว่าซั่นว่า มีหยังก็ซอยเหลือกันตลอด คนที่ดราม่าบ่ต้องไปสนใจมันดอกว่าซั่นว่า ชีวิตความสุขครอบครัวเราอย่าสนคำคนว่าซั่นว่าพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องก็เลยเกิดเป็นประเด็นเนาะพี่น้องเนาะ ทัวร์ลงฝั่งป้าแจ๋วทันที พี่น้องคิดเห็นยังไงในเรื่องนี้ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า